วันนี้นะคะ ฟ้าจะชงกาแฟคำภีร์นะคะ กับโกโก้ปนันชิตาค่ะ กาแฟคำภีร์นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อวันก่อนนะคะ เป็นกาแฟ ทรี in วัน ที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นกาแฟสดมากๆนะคะ มีกลิ่นคั่วของเมล็ดกาแฟที่ชัดเจนมากๆ
ส่วน
โกโก้ปนันชิตานะคะ เป็นโกโก้พรีเมียมที่นำผงโกโก้เข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้อุดมไปด้วยวิตามินและธาตุทำให้อิ่มนานนะคะ มีด้วยตัวของโกโก้จะมีคุณสมบัติช่วยเรื่องต้านความเครียดทำให้หน้าเด็กด้วยนะคะ มีบุกนะคะที่ช่วยทำให้อยู่ท้อง เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วนะคะ ฟินมอคค่าต้องไม่พลาดนะคะ
ใส่แน่นอน
เดี๋ยวให้ดูที่โกโก้ก่อนนะคะ โกโก้ซองหนึ่งซองให้พลังงานแค่ ห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ อร่อยมากๆเลยด้วยนะคะหอม จะเห็นว่าผงโกโก้เยอะนะคะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนโกโก้เยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ยหอมมาก แล้วก็ตามด้วยนะคะ
กาแฟพี่ปู
ซองยังสวยยังไม่อยากจะเอาซองทิ้งเลยจริงๆพระเจ้า คุณคะ กาแฟพี่ปูก็คือแบบโอ้ยหอม คอนค่ะทุกคนว้ายละลายเร็วมากๆ โอ้โหพระเจ้า กลิ่นกาแฟคั่วมอคค่านะคะ
ได้แล้วนะคะ
จากโกโก้ปนันชิตา และกาแฟที่เหมือนกาแฟสดมากๆของคำภีร์คอฟฟี่ค่ะ ทุกคนคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คู่นี้เด็ดจริงค่ะ